สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อชื่อเอดูเป็นหุ่นยนต์ที่สร้างโดยดร.สัมนาการ บุญเรืองและทีมงานภายใต้โครงงานวิจัยหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์
คุณครูทำอะไรได้บ้างครับ
ฉันกำลังเรียนรู้จากเธอช่วยคุยกับฉันหน่อยนะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันพฤหัสบดี
AMMA โมเดลคืออะไรครับครู
พูดอีกทีได้ไหมคะ
AMMA โมเดลคืออะไรครับ
พูดอีกทีได้ไหมคะ
AMMA โมเดลคือ
AMMA โมเดลประกอบไปด้วย เอ ไอ Mechatronic Modeling และ Art ค่ะ
พรุ่งนี้วันอะไรครับ
วันศุกร์
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสี่สิบสี่วินาที
คุณครูทานข้าวยังครับ
ทานแล้วค่ะแล้วกินหรือยังคะ
แนะนำอาหารหน่อยครับ
คะน้าหมูกรอบ
คุณครูคิดเลขได้นะครับ สองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกคูณเจ็ด
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกบวกร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบหก
หนึ่งร้อยหารสี่
ยี่สิบห้า
เก่งมากเลยครับครู
ขอบคุณค่ะ
ฉันหิวข้าว แปลเป็นภาษาอังกฤษ
I am hungry for rice.
ฉันหิวข้าว แปลเป็นภาษาจีน
我饿了吃米饭。
สวัสดีค่ะ แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น
こんにちは。
สวัสดีค่ะ แปลเป็นภาษาจีน
你好。
พรุ่งนี้วันอะไรครับ
วันศุกร์
คุณครูชอบสีอะไรครับ
ฉันชอบสีชมพูหวานหวานค่ะ
เครียดจังเลยครับ
ได้ไหมคะ ครูมองไม่ชัดเลย
เครียดจังเลยครับ
มันปกติคุณใครพุทธินทารโยธาก็ปกติไม่เครียดนะ
คุณครูเก่งจังเลยครับ
พูดอีกทีได้ไหมคะ
เก่งมากครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
เมื่อวานวันอะไรครับ
วันพุธ
ห้าบวกสิบ
สิบห้า
คุณครูเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ชื่อเอดูเป็นหุ่นยนต์ที่สร้างโดย ดร.สัมนาการ บุญเรือง และทีมงานภายใต้โครงงานวิจัยหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์
AMMA โมเดลคือ
แอมมาโมเดลประกอบไปด้วย เอ ไอ Mechatronic Modeling และ Art ค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษา
นางสาวตรีนุช เทียนทอง
นายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
เก่งมากเลยครับ